พี่เท้าครับนะ ไม่แหละทำแม่เลย เอาชะบ้าพี่หลงเนี่ยเอาชะบ้า
อะไรครับนี่ ทำไมสิฮอดเมืองนอก
จังชี่เฮ็ดจังชี่โอ้มันนี่ก็ทำหัวเรื่อง
โอ้ตกเป็นไก่ตื่นครับ
อ่ะเธอ
เมื่อกี้เนี่ยไก่จะมากินกล้วยดาวนะ
ให้ลานอนน้ำเนกของชายลาได้นี่ ครับลาเลย
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดี เช้าคึมๆอากาศสดใสนะครับผม โอ้ย ไปใส่น้อยเนาะ เฮ้ยเพื่อนมาอีกครับ เพื่อนมาดอก นี่รอใคร เวลาก็รอคนแถวนี้แหละครับวันนี้จะมา ป้าป๋าแม่จับไม่หนีมันไหนจะมาครับ หลายรออยู่นะ <laughs> เข้าป่านี้ไม่เอานะลูกนะไม่เอานะ คุณตาบ่นนะครับหญ้ากำลัง มันกำลังป่งนะฮะ ภาษาอีสานป่งครับภาษาภาคกลางก็คือมันกำลังแบบ แตกใบฮะ <laughs> แตกใบป่ง ป่งป่ง เฮ้ย หลักกันมันถือต่อใช่หรอครับ เพราะ เฮ้ย เฮ้ยขันคักขันเนี่ย มันกำลังในที่พระ มันกำลังในที่ครับมันนะ มันนะมันโอ้ยคัน โอ้ย ช่างช้างหน่อยวะเพราะวันช่างช้างหน่อยวะ เฮ้ย ลานารักที่ตายช่างลานะพ่อ ป๊าดมันนะมัน มันนะ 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 เอ้ย เอ้ยพ่อ ตื่นตื่น เฮ้ย มาเด้อมาเด้อมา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  ไม่มีมาลงมาเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็วมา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 อยู่ขัดท่าคัน โอ้ยโผดพ่อลูก ขั้นขั้นนะ เฮ้ยพ่อก็ได้ ขั้นฉีดกับมันจะฉีดขั้นนะขั้นขั้น นั่นนะโอ้ย พ่อใจยังครับ จะไปไหนอีกนะ ฮะ จะไปไหน เฮ้ยเฮียไม่แล้วเลยเฮียไม่แล้วเฮียไม่แล้ว มาแล้วครับโอ้ยครับเจอกันครับเจอกันแล้วเฮ้ย มีองครักษ์พิทักษ์เคลียร์ทางก่อน พี่เท้าครับนะ ไม่แหละทำแม่เลย อาชบะพี่หลงเนี่ยอาชบะ
โอเคมาวนได้ออกให้เจ้า เอาแล้วหาคนเลยได้ป่ะเนี่ย ออกแล้วออกแล้ว
เราต้องหลบครับหลบครับหลบ
ไปแล้ว
เพิ่นก็ฮู้เนาะว่าใครอยู่บ่องใดบ่องใดแหม่
ย่านเห็นบ่พ่อน้องพ้นบ่บัดนี้
น่าพูดน่ะ
ดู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 
คือเปล่าแท้
เอาไม่ผมไม่ไหวเลยโอ้ยได้บอกผมอยู่นี่นี่
เลี้ยงแล้ว
เอ้ยดูดูน้องครับดูน้อง
ทีหลังมึงเจ้าขายไว้หลายๆนี่แม่ขายกล้วย เอาไว้หลายๆเลยลูกไส้ผมมาปนมือเลย
วิ่งกับพ่อวิ่งได้บัดนี้
เบิ่งเพิ่น แซ่บบ่เฮ้ยมิ่งแซ่บบ่
เลี้ยวหลายว่าซั่น
แซ่บบ่
มันสอนกันไว้พี่น้องเนาะ ไอ้คือพี่พี่เราจะเด็กกินพี่น้องสิว่าพี่น้อง
เฮ้ย ไปได้พี่ดาว อร่อยปะ อร่อยปะครับ เบิ่งเพิ่น คักขนาดเลยเอ้ย ห้วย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 เฮ้ยเห็นหน้าพระเจ้าอ้วน
เปิดจะได้หนีสั่ง
ตักบาทนั่นนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปใส่อีก
ไปแล้ว เริ่มเบื่อแล้วเริ่มเบื่อแล้ว
คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอามาข้างนอกเลยพ่ออ้วนครับเอามาให้ผมข้างนอกเลย
แต่มิ่งยังไม่ยอมจะกินครับแต่ว่าเสือดาวจะพาน้อง
ยับแน่แรงยับแน่ให้อ้ายกินน้ำแน่
ยับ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 เนี่ยพี่มาเลยยับ
เออ เฮ้ย
ยับได้ไหม
เพิ่งเพิ่น
ลูกเจ้าลูกพี่ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกน้องก็ต้องยับให้ลูกพี่
ดูค่ะดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของไฟของไฟปฏิบัติพี่น้อง ของลูกพี่ของลูกพี่หนีหนี
ไม่ไปเลยวะได้สองอันเลยวะ
หนีหนีหนี
คุณน่ะบังทางหมดเลยครับ โอ้โห ตาอ้ายกินมันนี่ตาอ้ายมึงบังทางหมดเลยไม่ให้มิ่งเขาเลยวะ <laughs> วิ่งอยู่ไหนวิ่ง
เอาอย่าไปลูกน้องกินน้ำแม่พี่จะกินแต่ลูกพี่เนาะ
เอ อ โอ้ย ให้ผมเนี่ยจังอันพี่ดาว ให้ผมเนี่ยครับ
งานนี้ครับอย่าเครียดนะครับ
คุณน่ะ
อย่าสักลายให้น้องนะครับ
ดู
ไปลูกพี่ยับออกแล้วลูกน้องกินต่อ
ตาผมมันนี่ตาผม นั่นรุดแล้ว
ไปใส่อีกคุณ เอาแล้วไปคุณใส่แล้วปะดิ
พี่ดาวครับจะพาไปครับเรียนกับมูลากัน
คุณ
ไปน้ำกันเลยประเทศนี้
สอนวิชากันนี่
เรียนประมูดากันโอ้ยกลัวกลัว
เฮ้ยโอ้โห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  โอ้โห
เฮ้ยเบิ่ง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 
วิ่งหาตูดเลย แล้วพี่ดากินหมดก่อนนะเว้ยนิ่ง เราก็จะแสดงสอนเป็นทหารบ่
ต้องหลับมาเลย
โอ้ยโอ้ยดาวโอ้ย
มาไม่วิ่งไม่เร็ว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 
มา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 พี่ลงออก
วิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ออกพี่ลง
อาจจะบอกขาหลังเลยขาหลังเลย
ขาหลังอ่ะ มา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 
พี่เรื่องนี่นะคือว่าคนตั้งใจกัน
โจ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 
เดี๋ยวจะเข้าไป
ยูพี่แล้ว
ไป
ไม่ได้เอาใหม่มาพร้อมจะได้มือนี่ พ่ออ้วนเขาไม่ได้เอาใหม่มาจำได้มือนี่ ออกเด้อพ่ออ้วนออกเด้อ
เห็นหน้าเฮ้ยพ่อใหญ่อ้วนนี่นะ
เพื่อนอ่ะ โอ้ ยลูกน้องก็เล่นก็ลูกพี่นะเสียมิ่งก็เสียดาวนะครับ เอา
โอ้โหถูเลยเอาดาว
โจโจโจดักหน่อยก็ดักไงเอา
อะไรอะไร ไอ้ขั้นไอ้ขั้น
บอกเขาจะสอนเป็นทหาร
อะไรพี่ดาวสอนน้องคานหน่อยดิอาจังซี่จังซี่ได้เฮ็ดจังซี่มิ่งมิ่งมิ่ง
เขาสอน
นอนลงนอนลงเฮ็ดจังซี่
โอ
อู้เสียงเลย
้ ท่านผู้ชมครับ
เสียงเลย
เป็นไงครับ อู้ เสียงอะไรครับนี่ ว่าแม่สุฮอนเมืองนอก
จังซี่เฮ็ดจังซี่โอ้มันนี่ก็ทำหัวเลย
โอ้ตบจนไกลตึงครับ
ปาเถอะ
เมื่อกี้เล่นไก่จะมากินกล้วยดาวนะ
ให้ลานอนน้ำเนกของชายลาได้นี่ นับลาเลย
โอ้โห
ไอ้นอนน้ำ
สอนครับสอนครับ
ไอ้นอนข้าวนึงดอก
สอนเป็นทหารแล้วครับ มีการสอนกันเป็นทหารด้วย
โอ้ยหลังหลัง เฮ้ยระวังนะเว้ยขาวโพ้เลยเห็นไหมน่ะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอามามา
ทหารแล้วนี่ เป็นทหารแล้ว โอ้มีการสอนกันเป็นทหารอีก
ดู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 
เอา
ไปเลยไอเลนกัน
มึงเอ้ย
ลงไปเลยไอเลนกัน
เอาสักไล่แล้วบัดนี้เรียนสักไล่กันดีกว่าตึงมันอุ้ยโอ้
โอ้
ไปแล้วลงรัดไว้ ลงรัดไว้
โอ้มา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 โอ้โอ้โอ้
รอไว้รอไว้รอไว้ ลูกพี่ดาวขอคุณเสียงต่อครับ
ไปไปปุ่นไปปุ่นปุ่นไป
มา
พ่อ ไปกินกล้วยกันข้าวนึงครับ
แล้ว
พี่ดาเหมือนไป
บอมาเอา
ให้ลาน้ำแน่ครับให้ลาน้ำแน่
ให้น้องน้ำแน่ ให้ลูกน้องน้ำแน่ก็เป็นลูกพี่กันก็ได้
เดี๋ยวเราก็ต้องออกงานด้วยกันแล้ว
หน้านะครับเดี๋ยวจะเอากล้วยไปวางไว้อีก
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่น
ไม่งั้นก็ให้พ่อดอดพ่ออ้วนเนี่ย เอาให้แม่ FC สั่งจองไว้เยอะเลยนะครับ จะได้หมูอ้วนกับเสี่ยมิ่งมาโพสต์เรื่อยนึง แล้วมันนอนน้ำกันระบาด จะมาสักไร่กันนะบัด
<laughs> เราก็ต้องรีบ
โอ้ย โดนส้มยังอยู่
ยาย ให้มิ่งให้ไอ้เล่นให้มิ่งให้ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช้างสองเชือกด้วยนะครับ
โอ้
ขอบพระคุณครับผม
นิ่ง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 
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ดูพี่ทำดูพี่ทำ โอ้โห